รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เอาเร่เข้ามาเร่เข้ามาก็อย่ามานั่งเฝ้าคอยไม่ซื้อไม่หาไม่ว่าอะไรก็แค่มานั่งเมามอยของสดสด
โอ้โห ตำสนั่นแซ่บเวอร์จริงๆคุณผู้ชมค่ะสวัสดีค่ะตลาดสดพระรามสี่วันนี้บอกเลยว่าขออะไรแบบแซ่บๆเห็นแล้วน้ำลายนี่มันสอมากทีเดียวต้นตำรับอำเภอเชียงคานจังหวัดเลยตำด๊องแด๊ง
ใช่ค่ะ ต้นตำรับส้มตำเมืองเลย ก็ต้องตำดองแดงจานนี้แหละ แค่เห็นก็น้ำลายพุ่งแล้วล่ะค่ะ และถ้าจะให้ถึงรสถึงเครื่อง ก็ต้องให้คนเมืองเลยตำให้กินค่ะ วันนี้แม่หมวยรถเมย์ก็เลยซอกแซกพาคุณผู้ชมมาเช็คอินที่ร้านตำสนั่นแซ่บเวอร์อยู่แถวแถวดอนเมืองนี่เอง แม้จะเป็นร้านส้มตำเล็กๆ แต่ความเด็ดอยู่ที่ของดีจานนี้แหละค่ะ
อือหือนัวมากใส่ปลาร้าแบบคักๆสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ คนสวยค่ะ
ระวังเลยมานี่ปลาร้าหอมมากค่ะ
ค่ะ พี่ต้มเองสูตรทำมาเป็นสิบกว่าปีแล้วค่ะ
อืม
ค่ะ
แล้วปลาร้าที่ว่านี่ทำได้หลากหลายเมนูมากตำด๊องแดง
ตำน้องแดงค่ะ อันนี้ก็แป้งก็เอามาจากเชียงคานเมืองเลยเขาเรียกเนี่ยซั่วผสมตำแบบไทยผสมลาวใส่ปลาร้าลงไปจ้ะ
อ๋อ
สูตรทางเชียงคานโดยตรงเลยผักก็ต้องเป็นต้นตำรับเอามาแบบพื้นบ้านเลยค่ะ
อืม ต้องใส่ด้วย
ต้องใส่อันนี้คือขาดไม่ได้
อ๋อ
ถ้าขาดก็คือไม่ใช่ตำเมืองเลย
เอกลักษณ์ของตำดองแดงคือ หนึ่ง ต้องมีเส้นดองแดง ซึ่งคือเส้นแป้งที่บีบเป็นตัวอวบๆหนาๆอ้วนๆสั้นๆ ลักษณะคล้ายลอดช่อง ซึ่งคนเมืองเลยจะบีบเส้นกันสดๆ เอกลักษณ์ที่สองคือต้องมีผักพื้นบ้านอย่างผักก้านจองหรือผักพาย ผักบุ้งนาแล้วก็กะหล่ำปลี เอามาลวกสดๆ ส่วนรสชาติตำดองแดงจะออกสามรส เปรี้ยวเค็ม หวานนิดเดียว แต่ปลาร้าอย่างนัว
อันนี้ก็เป็นตำเมืองเลยเหมือนกันถูกไหมคะ
ใช่ตำเลยแต่ว่าเส้นมันจะต่างกัน อันนี้คือข้าวปุ้น
เหมือนขนมจีนน่ะถ้าอย่างนั้น
ใช่ใช่แต่เป็นข้าวปุ้นฮ้อน
ฮะ
อ่าอันนี้เป็นบีบสดนะคะเขาเรียกอ่าเขาจะเรียกเป็นร้อนคือบีบสดครกต่อครกเราจะไม่บีบไว้ก็คือทั้งดองแดงทั้งเส้นลูกค้าสั่งปุ๊บบีบตำครกต่อครกเลย
เอาแบบร้อน อืม ว้าว
เพราะว่าถ้าถ้าทำไว้มันจะไม่อร่อยลองดูค่ะ เป็นไงคะน้องรถเมย์อร่อยไหมโอ้เยี่ยม
อร่อย อร่อยอร่อย
แซ่บสนั่น แซ่บเสดิร์ด แซ่บเลียมือจริงๆ แซ่บจนแม่หมวยรถเมเนียต้องขอบุกไปล้วงสูตรตำซั่วเมืองเลยของพี่ต่อกันถึงหน้าครกเลยล่ะจ้า
อันนี้เป็นมะเขือเทศสีดาก่อน
อ่ามะเขือเทศสีหน้า
ผสมกับมะเขือเขือเนี่ย
แม่บอกว่าตำแล้วก็ซัวซัวไปซัวซัวคือคน
อ่าซัวซัว ถ้าตำเมืองเลยนี้ต้องมีมะเขือเทศลูกเล็กนี่นะคะเนี่ย
มะเขือเปรี้ยวไหมคะ
ทางเมืองเลยเอิ้นมะเขือเขือมะเขือเขือน้อย
มะเขือเขือเขือ
<laughs>
แม่ถึงขั้นพันวรรณยุกต์ห้าเสียงกันเลยนะแม่ มะเขือเคือ ภาษาพื้นถิ่นหรือมะเขือส้ม เป็นพืชตระกูลมะเขือเทศนี่แหละค่ะ ลูกจะเล็กๆ ออกเป็นพวงแบบเชอรี่ เวลาสุกงอมเนี่ยจะให้รสเปรี้ยวอมหวาน แต่ถ้าเอามาใส่ในส้มตำเขาจะนิยมใส่ลูกห่ำๆเพื่อให้ออกรสเปรี้ยวนั่นเอง
อันนี้ปลาร้ากะต้มเองแซบนัวอ่ะซัวยั่วเลยยั่วเลยเออเอาเครื่องให้มันเข้ากันเด้ออ่าแล้วก็ใส่เส้นมะละกอมะละกอนี้มะละกอสับนะไม่ได้ขูดสับมือค่ะต้องสับถ้าสับมันจะแซบกว่ากันอ่ะ
ต้ม ต้องสับ แซ่บกว่า
อันนี้จริงค่ะ เส้นมะละกอแบบสับ กินแล้วคือใช่อ่ะตำตำยั่วยั่วให้เส้นเข้ากับน้ำจักกะหน่อย แล้วก็วางสากเลยจะหมวย พี่โตต้องมาลวกผักกับบีบเส้นซะก่อน
ถ้าเป็นของฝั่งทางเชียงคานจังเลยต้องมีผักก้านจองงี้
อ่ะ อ่ะ แมนคาดบ่ได้นี่นะอ่ะลวกลงไป
ใส่ผัก
ผักลงไป
มีผักก้านจองผักบุ้งแล้วก็ผักกาดเอากระหล่ำ
อ่ะผักบุ้งผักกะหล่ำ
หิวอะไรจะกินก็ให้บอกมา จะหุงจะหาให้คุณน่ะได้สุขใจ ไม่รู้ไปไหนให้มาที่นี่อย่าช้า
อันนี้เป็นเปลี่ยนอีฟเส้นน้อยเส้นเล็กขนมจีนตักแป้งก่อนจะเอามากเอาน้อยก็ตักลงไปสูงประมาณนี้จะเส้นเล็กถ้าต้องการใหญ่ก็ต่ำลง
แล้วเอา
แล้วเวลาบีบห้ามหยุดวนขวาวนขวา
โอเควนซ้ายได้ไหมคะ
ได้ได้หมดแต่ว่าห้ามหยุดถ้าหยุดแล้วมันจะไม่เป็นเส้นจ้ะบีบเลยหนึ่งสองสามกดต้องกด
อ๋อโอเคได้ ห้ามหยุด โอเค ไป
กดอย่าให้ขาดถ้าขาดแล้วไม่โอเคเก่งมากเก่งมาก เค เค
อืม
อ่ะโอ้ย
ตั้งใจยิ่งกว่า เฮ้ย
ได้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 
ไหนลองดูสิมันมีทั้งเส้นใหญ่เส้นเล็กผสมอยู่ในนี้เลยครับ
ได้นั่นแหละทานออกมาเหนียวนุ่มเหมือนกัน จ้ะเอาล้างน้ำเย็น
คุณลองดูได้นี่
อ่าได้สั่งหนึ่งครกก็บีบหนึ่งครั้งใช่ถ้าเราทำไว้มันก็จะไม่ไม่ใช่ของสดเออ
ถึงบีบทีหนึ่ง ห้านาทีก็ไม่ได้
ไม่ได้
โอ้โห
พี่โตบอกว่าเส้นจะดีไม่ดีอยู่ที่แป้งข้าวปุ้นนี่แหละค่ะ ซึ่งแป้งของที่ร้านบอกเลยว่าดี เส้นก็เลยจะออกมาสวย เวลาบีบจะไม่ขาดจะไม่เละจะสาว ได้เส้นแล้วก็เอาไปลงครกโลด สดกว่านี้ก็ปลาในตู้ออกซิเจนแล้วละจะเหนอ
ปกติจานเท่าไหร่นะคะ
ห้าสิบบาท
ตายแล้ว
เนี่ยจานใหญ่ๆแบบนี้ขายห้าสิบบาท
เมื่อกี้กินน่ะคือจานหนึ่งก็คือหนิน
เจ็ดสิบถ้าเพิ่มหมูยอน่ะยี่สิบแค่นั้นเอง
อ่า
เป็นไง
อืม
แซ่บไหม
แซ่บ นัวมันไม่ได้ออกเปรี้ยวเหมือนขนมจีน
ใช่
แต่มันมีความนุ่มแล้วก็ยังมีความเหนียวอยู่อร่อย
จ้ะ ค่ะอร่อยเนาะค่ะค่ะ
นี่ปกติลูกค้าเยอะมากนะคะ
จ้ะ
ตอนเย็นเนี่ยสักประมาณสี่โมงกว่าเอาละลูกค้าเริ่มมาสี่โมงครึ่งนี่คือแบบเนี่ยเข้าร้านกันเต็มเปิดมาแค่สามปีแต่ทำไมคนเยอะขนาดนี้ก็ไม่รู้
จ้ะ เริ่มมาค่ะ ค่ะ จ้ะ
อร่อยนี่เอง
ค่ะค่ะ
และที่ขายดีแบบนี้ก็เห็นเห็นกันอยู่ค่ะ เพราะว่าเขาตั้งใจทำอยากจะให้คนทั่วไปเนี่ยได้กินส้มตำรสชาติเมืองเลยแท้ๆแบบต้นตำรับ โดยเฉพาะแป้งข้าวปุ้นหรือแป้งดองแดงของที่นี่ พี่ต๊อหนึ่งในผู้ก่อตั้งร้านบอกเลยว่าไม่เหมือนใครในกทมแน่นอน
ทำไมถึงต้องเป็นแป้งที่มาจากที่เลย ที่เมืองเชียงคานอย่างเดียวเท่านั้น
คือ ที่เชียงคานก็มีเยอะมากหลายเจ้ามาก
ค่ะ
แต่ต้องเป็นเจ้านี้ด้วย
เพราะว่า
เพราะว่าเขาเอาข้าวเหนียวนะคะมาโม่แล้วเขาก็จะมีส่วนผสมของเขาที่พิเศษกว่าเจ้าอื่น มันจะเหนียวนุ่ม มันจะเป็นเส้นยืดออกมาอย่างนี้แหละค่ะน้องรถเมย์แล้วมันจะไม่ขาดค่ะ
ลองผิดลองถูกมาเยอะไหมคะ
โอ้เป็นสิบปีเลยค่ะน้องรถเมย์เราทำมานี่เป็นสิบกว่าแล้วนะแต่กว่าเราจะได้เนี่ยเป็นสิบปี ตรงนี้สามปี
แล้วก่อนหน้านั้นอยู่ที่ไหนกันมาคะ
ก่อน อยู่ตลาดสดสามเดือน แล้วก็อยู่ที่เชียงคาน แล้วก็อยู่ที่เลย
อ๋อเคยเปิดที่เชียงคานที่เลยด้วยเหรอคะ
ค่ะ แต่ว่ามันโควิดนะคะ
โอ้
น้องรถเมย์มันเงียบก็เลยเข้ากรุงเทพดีกว่า
เดี๋ยวนะ พีคมากเพราะอะไรรู้ป่ะคะ ช่วงโควิดเป็นช่วงที่ทุกที่มันโดนหมด
ลำบากแต่เราก็คือคือพอเราเอาของที่เป็น original บ้านเรามาไงคะ
อืม
มันเลยทำให้คนที่นี่คือหลายคนที่เขาอยู่กรุงเทพแล้วเขากลับบ้านไม่ได้
เขาคิดถึง
ใช่ พอเขารู้ว่าเรามีเขาก็มาทานที่นี่
เรียกว่าตัวจริงของจริง ถ้าอยากจะกินเส้นสดต้องมาที่นี่เลยนะคะ
ค่ะ
ของเชียงคานจังหวัดเลย
แนะนำเลยว่าใครอยากจะกินส้มตำแบบเมืองเลยของแท้ก็ปักหมุดมาที่ตำสนั่นแซ่บเวอร์เมืองเลยโลดอะความแซ่บของเมืองเลยยังไม่หมดค่ะ ช่วงหน้าบอกเลยเด็ดเขาจะพากินน้ำแจ่วสไตล์ไทยเลย เป็นยังไงเดี๋ยวมาชิมกันค่ะ
ขนมจีนน้ำแจ่วที่อื่นมีไหมคะ
ไม่มีค่ะดั้งเดิมของเลยเชียงคานสูตรต้นตำรับ
ดั้งเดิมของเลย ต้องใส่น้ำซุปลงไปด้วยเหรอคะ
ใช่
เห็นใสๆแบบนี้อย่าคิดว่าเธอไม่มีฤทธิ์
อื้อหือ
เออเผ็ดไหม
จัดจ้านซะเหลือเกิน
ใส่ปีกมหามงคลใหญ่ การเขียนในเยาวราชตึงสุดก็คือผมนี่แหละครับ
แพงสุดอะเท่าไหร่
สามหมื่นกว่า
ตลาดสดพระรามสี่ ตลาดสดพระรามสี่
ร่วมด้วยช่วยขายโดย เย็นเย็นเครื่องดื่มน้ำเก๊กฮวยผสมน้ำผึ้ง ตำสนั่นแซ่บเวอร์ร้านส้มตำเด็ดแถวดอนเมืองของพี่น้องตระกูลต่อที่หอบความอร่อยเหาะมาจากเมืองเลยมาไว้ให้คนแถวดอนเมืองได้กินกันค่ะตำดองแดงว่ารัดแล้วตำซั่วเมืองเลยว่าฉ่ำแล้วคุณคะมาที่นี่ถ้าไม่ได้กินข้าวปุ้นหรือขนมเส้นน้ำแจ่วถือว่ามาไม่ถึงร้านส้มตำเมืองเลยค่ะ
อีกอันหนึ่งที่เรียกว่ามาที่ร้านเราต้องกินคือขนมจีนน้ำแจ่ว
ใช่อ่านี่เลยใส่พริกลงไป
อืม
อ่า
พริก
น้ำตาล
คือทำแจ่วก่อน
รสชาตินี้จะออกเค็มหวานแต่ไม่เน้นเปรี้ยวน้ำแจ่วน่ะเขาตำแล้วเขาไปซาวกับขนมเส้น
ปกตินี่คือที่อื่นมีไหมคะ
ไม่มีค่ะต้องเป็นดั้งเดิมของเลยเชียงคานสูตรสูตรเนี้ยเป็นต้นตำรับ
กินแบบดั้งเดิมของเลย ซึ่งขนมจีนเนี่ยกินได้แบบสองแบบ
ค่ะ
เป็นเส้นสดที่เป็นเส้นยาวๆเหมือนที่เมื่อกี้เรากิน
ค่ะ
และอีกเส้นหนึ่งคือ
ดองแดง
ดองแดง มันแป้งเดียวกันนั่นแหละแค่เปลี่ยนวิธีการบีบ
แป้ง
แต่เวลาเรากินสัมผัสในปากความรู้สึกมันไม่เหมือนกันนะ
ค่ะ
ตำพริกกระเทียมเสร็จปรุงรสให้แซ่บด้วยน้ำตาลทราย น้ำปลา น้ำมะนาวแล้วก็มะเขือเขือ ขาดไม่ได้เลยอันเนี้ย
ถ้าตามสูตรเลยคือไม่เน้นเปรี้ยว
ไม่เน้นเปรี้ยวมันต้องใส่น้ำซุปไงมันมันใส่น้ำปลาเพียวใช่น้ำปลาเพียวไม่ได้มันเค็ม
ต้องใส่น้ำซุปลงไปด้วยเหรอคะ อ้าวหนูเข้าใจว่าแจ่วแบบจัดจ้านไปเลย
หน่อย
แล้วก็
จัดจ้านแต่ว่าต้องเติมน้ำซุป
เหมือนหยอดเหมือนพริกน้ำปลาอะไรอย่างเงี้ย
นิดเดียว
ให้มันเจือจางเบาๆ
ใช่จะออกมากลมกล่อมเมืองเลยน่ะตากราดเลยบีบเส้นกับผักมาตากราดเลยแต่ที่กรุงเทพน่ะบางคนก็เผ็ด
กิน อะไรเงี้ย อ๋อเลยต้องแบบแยกไว้อ๋อ
ก็ต้องใส่แยกให้เขาราดทีละน้อย
อื้อหือ
เออเผ็ดไหม
จัดจ้านซะเหลือเกิน
เป็นยังไงคะ
มันจะเป็นหวานหวานเค็มๆ
เออเออใช่
ใช่
มองจากถ้วยน้ำแจ่วแล้วลักษณะคล้ายน้ำจิ้มปลานึ่งแต่ใส่มะเขือเขือลงไปก็เลยไม่เหมือนงั้นวันนี้ฝากเป็นธุระแม่หมวยลองชิมให้คุณผู้ชมดูซะหน่อยว่าน้ำแจ่วกับดองแดงของเมืองเลยจะเข้ากันหรือเปล่า
ค่ะ
อืม อื้อหือ
อร่อยไหมคะ
น้องแดงเริ่มมีความหนึบหนึบกรึบกรึบ
มันจะกรุบๆนะคะ
ความแซ่บเริ่มซูดปากแล้ว เหมือนตอนชิมมันไม่เผ็ด แต่พอใส่เยอะๆ อืม เผ็ดอยู่นะครับมีความแซ่บ
มันจะซีดใช่ไหมคะค่ะ
อร่อยค่ะ ตอนแรกมันเหมือนกับจะเป็นน้ำจิ้ม แต่มันก็จะมีความละมุนละไม
น้ำเล้งด้วยนะคะ
อ๋
มันก็เลยจะละมุนขึ้นมากว่าปกตินะคะ
อ อื ม
แต่ก็จะมีพริกป่นอย่างนั้นนะคะ ก็เลยเป็นน้ำแจ่วค่ะ
อืม อร่อย
ขอบคุณมากค่ะ
มันแซ่บ มันมีรสชาติอ่ะ
ค่ะ
เห็นใสๆแบบนี้คุณคะอย่าคิดว่าเธอไม่มีฤทธิ์เพราะทั้งหมวยรถเมย์แล้วก็ทีมงานชิมแล้วบอกเลยว่าอย่างแซ่บแซ่บแบบจัดจ้านสถานปากไปเลยค่ะคุณสายแซ่บต้องมาตำ
นอกจากเมนูแบบว่าของเมืองเลยส้มตำต่างๆนานาแล้วนะคะ ไก่ทอดเอยคอหมูย่างหมูแดดเดียวทอดนี่คืออร่อยแซ่บเหมือนกัน
ค่ะ
ถ้ากินอร่อยมากกว่านั้นต้องกินกับน้ำจิ้มแจ่ว
ค่ะ
แจ่วที่ร้านเขาทำแบบวันต่อวันกันไปเลยใส่
ค่ะวันต่อวัน พริกขี้หนูสวนแล้วก็มะนาวมะนาวนี้ก็ใช้มะนาวสดไม่ใช้มะนาวขวดแล้วก็น้ำปลาน้ำปลาอย่างดีค่ะแล้วก็หอมแดงซอยข้าวคั่ว
อ่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
คั่วเองหอมๆแล้วก็ต้นหอมผักชีหั่นหั่น
ถูกต้อง และที่ขาดไม่ได้ต้องใส่พริกขี้หนูสวนป่นเข้าไปด้วย
ซอย ก็คือ ตาไล่ทิพย์ค่ะเพราะว่า
ต้องเป็นอืม
อร่อยเผ็ดคุณภาพหอม
แล้วหอมดีเนาะ
เหมือนคั่วเองค่ะ
เขาคัดสรรพันธุ์ที่ดีมาแล้วเวลาเอามาอบแห้งเนี่ยเขาอบด้วยความร้อน
ใช่ใช่ จ้ะ
ผ่านการคั่วต่างๆนานาแล้วก็ไปบดเทคโนโลยีเขาทันสมัยมากนะคะแล้วเวลาเขาออกมาเนี่ยคือเอาง่ายๆคุณไม่ต้องมานั่งกลัวเลยว่ามันจะแบบ
ค่ะ ใช่ใช่ใช่ ค่ะ จ้ะ
มีสีเจือปนหรือเปล่าเพราะเขาผ่านกรรมวิธีการผลิตที่สะอาดไม่เจือสีไม่มีสิ่งเจือปน
ใช่ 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 ไม่ใช่ใช่
ดังนั้นรสชาติที่ได้ออกมาเนี่ยคือมันจะเผ็ดแล้วจัดจ้านตามต้นตำรับแบบไทยดั้งเดิมเลย
ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่
สามารถใช้พริกขี้หนูสวนป่นตราไร่ทิพย์ในอาหารที่แบบว่าต้องการปรุงให้มันเพิ่มความเผ็ด
ใช่ใช่ใช่มั่นใจได้เลยเพราะว่าของเขามีคุณภาพสะอาดจริงๆแล้วไม่มีกลิ่นอับกลิ่นอะไรเลยค่ะ
สะอาด บางคนจะกลัวกลิ่นหืนถ้าเกิดอบไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยใช้ได้หลากหลายเมนูอย่างก๋วยเตี๋ยวก็ได้เนาะทำลาบทำยำทำน้ำจิ้มแจ่วเหมือนที่แม่บอกไปกันเดี๋ยวเราทำน้ำจิ้มแจ่วกันวันนี้มาปรุงเลย
ใช่ไม่ไม่ไม่มีค่ะ ค่ะ ได้ ค่ะจ้ะ โอเคถ้าเป็นสูตรที่ร้านไม่ยุ่งยากเลยทุกอย่างใช้หนึ่งช้อน
อย่างละหนึ่งหนึ่งหนึ่งอ่าหนึ่งหนึ่งหนึ่งนี่พริกป่นตราไร่ทิพย์
อ่าหนึ่ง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 อ่า ใส่ลงไปเลยอ่ะ
ใส่นิดเดียวก็มีความเผ็ดและหอมมันก็จะแซ่บสนั่นขึ้นมาเลย
อ่ะ อันนี้คือสุดท้ายเลยคือข้าวคั่วอ่า
อืมพริกมันให้สีที่สวยมากเผ็ด
ใช่
จัดจ้านนะคะใครที่แบบว่าอยากจะชอบทานเผ็ดบอกเลยว่าจริงๆใส่ปริมาณนิดเดียวเนี่ย
เออเออ ใช่ใช่ใช่
คุณได้ความเผ็ดแท้ของพริกขี้หนูสวนเลยนะคะน่ากินมากสีสันสดใสสวยงาม รสชาติไม่ต้องพูดถึง
จ้ะ
อร่อยแน่
อืม
อื ม
ยอดสุดยอดเลยโอเคโอ้ <laughs> โอเค
กำลังดี หอมอร่อยเผ็ด
ชอบ energy ของพี่โตจริงๆค่ะคำอร่อยมากคำอร่อยเวอร์ถึงว่าตำส้มตำได้แซ่บเวอร์เหมือนกันและถ้ามาร้านส้มตำจะให้ขาดลาบได้เยี่ยงไรเธอมันต้องจัดร้านนี้เขามีพ่อครัวหัวป่าอีกหนึ่งตอนนั่นก็คือพี่ตู่คนนี้ล่ะค่ะมานิ่งๆแต่จัดทุกจาน
ใช่ไหมคะ
อ่ารวนหมูมาเรียบร้อยแล้วนะครับ
ค่ะใส่ตับด้วยใส่
ใส่ตับใส่หนังหมู
หนังหมูด้วยอ่ะ
น้ำปลา
ใส่เลย
พอประมาณ
มา
มะนาว
โอเค
พริกป่น
พริกป่นนี่
ตามใจชอบ ของไร่ทิพย์ครับ
หอมอร่อยใส่อีกสักนิดนึงก็ได้
ครับ ดินนึงก็ได้ข้าว
ปัดไปครับ
ข้าวคั่ว
ข้าวคั่ว ต้องใส่หอมแดงด้วยไหมคะ
หอมแดง แล้วก็หอมซอย
ครับ
ต้นหอมผักชีชีฝรั่ง
ค่ะ
สามอย่าง
แค่นี้ครบ
ครับ
แค่กลิ่นก็อร่อยแล้วครับ พอมีสีของพริกป่นเท่านั้นแล้วก็ใช่จริงๆ
จืดไปไหม
อืมไม่จืดไป
โอเค
พอดี ตลาดสดพระรามสี่ขอมอบผลิตภัณฑ์ตราไร่ทิพย์ให้หนึ่งกระเช้าค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทางรายการค่ะ
แซ่บสนั่นกับส้มตำเมืองเลยกันไปแล้วช่วงหน้าจะพาคุณผู้ชมไปดูลีลาและทักษะการเขียนภาษาจีนที่ไม่ธรรมดาเพราะเขียนแบบขั้นเซียนถึงขั้นทำเป็นอาชีพเลี้ยงครอบครัว
วิเชียรนักเขียนจีนแห่งเยาวราชครับ การเขียนในเยาวราชตึงสุดก็คือผมนี่แหละครับ
เส้นคมเส้นหนักแน่นความเชื่อนะทำให้เราทำอะไรก็สมปรารถนา
แพงสุดอะเท่าไหร่
สามหมื่นกว่า นี่ก็พู่กันเนี่ยเริ่มเห็นไหมมันแข็งหมดแล้วห้าสิบปีขึ้นส่วนใหญ่ก็เป็นขนพวกขนม้าแหละบางอันก็เป็นขนหนูแฮมสเตอร์ถือเป็นอาชีพที่เลี้ยงตัวเองได้และครอบครัวได้
ตลาดสดพระรามสี่ ตลาดสดพระรามสี่
ร่วมด้วยช่วยขายโดย อิชิตัน กรีนที น้ำชาเขียวรสน้ำผึ้งผสมมะนาว
ไตปีก มหามงคลใหญ่ วิเชียรนักเขียนจีนแห่งเยาวราชครับ การเขียนในเยาวราชตึงสุดก็คือผมนี่แหละครับ
และนี่คือตัวตึงเขียนคำมงคลจีนแห่งเยาวราช เฮียวิเชียรหนุ่มใหญ่วัย ห้าสิบหก ปี ผู้ซึ่งฝึกวิทยายุทธการเขียนคำมงคลจีนจากอาจารย์จนแก่กล้า และนำมาเป็นอาชีพหาเลี้ยงครอบครัว ด้วยพรสวรรค์ ด้วยน้ำหนักมือ ด้วยความคม และด้วยพลังที่ถ่ายทอดผ่านตัวหนังสือทำให้ลูกค้าพากันล่ำลือถึงความเทพของเฮียวิเชียรไปทั่วเยาวราชเลยทีเดียว
ขายตุ้ยเลียงคำอวยพรเขียนมาสามสิบกว่าปีแล้วเริ่มทำอาชีพนี้ตั้งแต่อายุสิบแปดพ่อเพื่อนเขียนอันนี้แหละเราไม่มีตังค์ก็ต้องเรียนกับเขากระดาษลอกลายวางแล้วเสร็จแล้วเราก็มาลอกลายมือเขาธรรมชาติขึ้นมาเมื่อไหร่คืองานนั้นสวยเราแทนเขาสามสิบกว่าปีก็ยังห่วงเราเลยมันรอดหรือเปล่า เราฝีมืออยู่แล้วเราฝีมืออยู่แล้ว
เฮียวิเชียรเล่าว่านอกจากพรสวรรค์ด้านศิลปะที่ต้องมีแล้ว ความยากคือการต้องจำคำภาษาจีนให้ได้ เพราะหนึ่งในคำภาษาจีนคือหนึ่งความหมายไม่เหมือนภาษาไทยที่เอาพยัญชนะและสระมาผสมเป็นคำค่ะ ดังนั้นคนที่จะเขียนคำมงคลจีนได้ จะต้องมีพื้นฐานในการอ่านเขียนภาษาจีนได้นั่นเอง
ถ้าไม่ใช่ช่วงตรุษจีนก็มีงานศาลเจ้าปีอังเล่นหนังมีลิเกอวยพรเจ้ามีงิ้ว
คนที่มาเขียนที่แพงสุดอะเท่าไหร่
สามหมื่นกว่าไปเขียนแผ่นป้ายโบราณ ลงไม้โบราณอันนั้นคือเขียนไว้ขายไม่ต้องมารอรอแห้งราคาหกสิบบาทหกนิ้วแปดนิ้วแปดสิบ ถ้าตัวใหญ่กินเนื้อทองเยอะก็หนึ่งร้อยห้าสิบต่อใบ
ราคาก็ตามความยาวของคำและความยากของการเขียนค่ะ เฮียวิเชียรบอกงานพวกนี้คืองานอาร์ต งานศิลปะ ราคาก็จะประมาณนี้แหละ ลูกค้ารับได้คือจบ
ตัวนี้เขียนกันมานานแล้วหลายสิบปีเขาเรียกกระดาษตุ้ยเลี้ยงมันก็ทน ทนได้ประมาณหลายเดือนเหมือนกันนะกว่าสีเขาจะซีดลงไปเราเขียนแล้วมันไม่ซึมสั่งมาจากเมืองจีนทั้งหมดในเมืองไทยไม่มี สีพวกนี้มันเป็นผงทองแต่ก่อนนี้มันออสเตรเลียยังมีเหลือแค่แปดกระป๋องแล้วหมดแล้วเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วนะ เราก็ต้องไปหาที่จีนแล้วล่ะนี่ก็พู่กันเนี่ยเริ่มเห็นไหมมันแข็งหมดแล้วห้าสิบปีขึ้น ส่วนใหญ่ก็เป็นขนพวกขนม้าแหละบางอันก็เป็นขนหนูแฮมสเตอร์เพราะหนูแฮมสเตอร์มันจะเวลาปัดขึ้นมามันจะดีดได้แรงกว่า มันเลยเฉียบคมขนม้ามันจะแพงบางอันก็ สามพัน กว่า สองพัน กว่า
การลงทุนกับอุปกรณ์เป็นการลงทุนที่คุ้มสุดและไม่มีความเสี่ยงเพราะสร้างมูลค่าให้เฮียมหาศาลที่สำคัญยังสร้างคุณค่าทางจิตใจให้ลูกค้ามานานนับ สามสิบ ปี
การเขียนของแกเนี่ยเป็นเส้นคม ซึ่งเป็นคำหนักแน่นน่ะเส้นหนักแน่นมันจะทำให้ความเชื่อนะคือจะทำให้เราทำอะไรก็สมปรารถนาอะไรอย่างเงี้ย
การันตีความเป็นตัวตึงเขียนคำมงคลจีนด้วยลูกค้าขาประจำที่ใช้บริการเฮียมาเป็นสิบสิบปีอาเจ้บอกว่าตัวหนังสือของเฮียมีพลังตัวหนังสือมีชีวิตถึงว่าตัวตึงของเราพราวสุดๆ
ผมเขียนจีนจนสามารถส่งลูกสาวเรียนปอโท digital marketing ที่อังกฤษเขียนจีนอย่างเดียวใบละ หกสิบเจ็ดสิบ นี่แหละครับถือเป็นอาชีพที่ใช้ได้เลี้ยงตัวเองได้และครอบครัวได้ เนื่องในเทศกาลตรุษจีนจะเขียนสิวท้อให้ทุกคนโชคดีร่ำรวย มีกินมีอยู่มีความสุขเป็นตัวอักษรหก หกนี่คือโชคลาภ ขอให้สิวท้อ มีกินมีอยู่มีสุขภาพแข็งแรง เงินทองไหลมาเทมาเต็มบ้าน
ใครอยากได้คำมงคลภาษาจีนสวยๆ คมๆ ลายเส้นมีชีวิตชีวา มีพลังจากปลายพู่กันของเฮียวิเชียรตัวตึงตลาดสดของเราในวันนี้ ก็ไปกันได้ที่ซอยเจริญกรุง ยี่สิบสาม เดินเข้ามาในซอยตรงสามแยกพอดิบพอดีเจอเลย แกจะนั่งเขียนอยู่หน้าร้านแบบนี้แหละค่ะ หรือใครอยากจะแซ่บเสดิร์ดแบบแม่หมวยรถเมย์ก็ปักหมุดไปได้ที่ตำสนั่นแซ่บเวอร์ดอนเมือง รับรองนัวลืม เห็นหมวยจกส้มตำแล้ว น้ำลายเจก็ไหลตาม วันนี้ต้องไปจกมั่งแล้วล่ะค่ะ เสาร์หน้าคุณผู้ชมกลับมาพบกับความบันเทิงกันได้ใหม่ เสาร์นี้สวัสดีค่ะ
โพลิพัทจัดให้